สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพาท่านมาติดตาม ต้นกล้าผักสลัดนะครับ ที่เราลงไปคลิปที่แล้วนะครับ เป็น EP ต่อจากครั้งที่แล้วก็คือว่า 7 วันแรกทำอะไรนะครับ กับการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ เป็นอนุบาลต้นกล้าไว้ก่อนนะครับสักอีก ในอัตราส่วนก็คือ เอาขึ้นอนุบาลได้แล้วนะครับรากก็สักครึ่งฟองน้ำนะครับรากก็จะโผล่ยาวมาอย่างนี้ตั้งดูอย่างเดียวเลยนะครับ จน นี่ครับสลัดแก้วของเรานะครับ หลังจากที่นำมาลอยในน้ำปุ๋ยครบ 7 วันแล้วนะครับ ก็จะต้นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลงไปในกล่องอนุบาลนะครับ เป็นอนุบาลต้นกล้าไว้ก่อนนะครับสักอีก 2 สัปดาห์นะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็จะขึ้นที่กล่องจริงนะครับ เพราะว่ากล่องไม่ว่างก็เลยต้องเอาไปอนุบาลไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีกล่องเยอะๆเยอะๆเราก็สามารถนำไปปลูกได้เลย ไม่ต้องอนุบาลก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่มี พื้นที่เพียงพอนะครับ เราจะได้ให้รุ่นที่ปลูกอยู่ข้างบนเนี่ยทานก่อนเราก็ นำที่อนุบาลไว้เนี่ยขึ้นไปแทนที่นะครับ ตอนนี้เราก็จากฟองน้ำเนี่ย เอาขึ้นอนุบาลได้แล้วนะครับรากเขาจะเยอะมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม เริ่มต้นที่การเตรียมกล่องนะครับ อันนี้ห่อหุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับรองกล่องเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลืออีกกล่องหนึ่งก็คือกล่องปลาแซลมอนนะครับ ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจะทำกันนะครับ เติมน้ำปุ๋ย ในอัตราส่วนก็คือ3 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การนำมาใส่ถ้วยปลูกนะครับ เราก็ใส่จากข้างล่างนะครับ ใบตรงนี้เราจะสามารถจับเขาได้แล้วก็แหย่เข้าไปข้างบนอย่างนี้นะฮะ ได้มาก็สักครึ่งฟองน้ำนะครับรากก็จะโผล่ยาวมาอย่างนี้ เราก็นำไปหย่อนใส่หลุมนะครับดูได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ใส่ไปได้เลย หรือถ้าเราดึงมาแล้วเนี่ยอยากใส่ข้างบนนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับมันก็จะยุ่งยากหน่อยเพราะว่ารากของผักเนี่ยมันจะเยอะแล้วนะครับ การหยิบมันก็จะยากขึ้นหน่อยนะครับ นี่บางส่วนก็จะติดอยู่ข้างบนเห็นไหมครับราก ในการเอาจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ จะติดนะครับ ทางนี้ก็ ขาดนะเอาขึ้นแบบนี้ก็จะง่ายปึ๊บ ได้เลยนะครับ เราไปทำกันครับผม จากนี้ไปอีก 2 สัปดาห์นะครับ ก็คืออีก 14 วัน เราก็จะนำต้นกล้าที่เราอนุบาลไว้นะครับ ขึ้นบนกล่องปลูกจริงแบบนั้นนะครับ หลังจาก 7 วันแรกแล้วเราก็ นั่งดูอย่างเดียวเลยนะครับ จนอายุต้นกล้าเขาเนี่ยครบ 7 วันที่เราลอยน้ำปุ๋ยนะครับเราก็นำขึ้นกล่องอนุบาลนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้บ้านสวนทำมือขอขอบคุณครับ